สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าชาวลัคนากรกฎก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของพลังงานปัจจุบันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวกรกฎหน่อยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Death นะ แล้วก็ The World นะคะ อ่า ดูเหมือนว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณพิจารณาไตร่ตรองมาเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะตัดสินใจมันได้นะคะ หรือต่อให้คุณไม่ตัดสินใจไม่ใดๆอะไรใดๆก็ตามทีนะคะ มันจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้สถานการณ์นี้มันจบลงนะคะ แล้วจบแบบราบคาบจบแบบ ไม่สามารถไปต่อได้อีกแล้วนะคะ ทางเดียวที่จะที่จะไปต่อได้ก็คือต้องเริ่มต้นใหม่เท่านั้นนะคะ เช่นงานบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้ต่อสัญญานะคะ จบสัญญาไปแล้วก็ไปเริ่มงานนะคะ ไปเซ็นสัญญากับที่ใหม่เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ บางคนจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ย้ายตัวเองจากที่หนึ่งไปเป็นพลเมืองอีกที่หนึ่งนะคะ ย้ายตัวเองจากสายงานหนึ่งไปเป็นอีกสายงานหนึ่ง มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตนะคะ บางคนก็เปลี่ยนอาชีพไปเลยก็มีจากพนักงานประจำกลายมาเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เรื่องนี้จะมีเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ตามทีนะคะ เดือนนี้ยังไงยังไงต้องระวังเรื่องการใช้เงิน การลงเงินการลงทุนอะไรต่างๆไว้หน่อยนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่แบบพอคุณลงไปแล้วนะ รอมาตั้งนานไม่ได้สักทีเนี่ย ตอนถ้าเป็นถ้าเป็นเดือนพฤศจิกาบอกเลยนะว่ามันลงไปแล้ว สิ่งที่ลงไปแล้วคือหายแล้วศูนย์แล้วจบเลยนะ อ่า มันจะไม่ได้อะไรคืนมานะคะ โอเค พลังงานคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาเจาะกันทีละเรื่องนะคะ เรื่องการงานจะเป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน การงานคุณนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้านะคะ แล้วก็ blank card นะคะ อ่ะ ดูเหมือนว่าอาจจะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความลับเรื่องอะไรบางอย่างที่บอกใครก็ไม่ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเป็นความลับสำคัญในบริษัท หรือว่าในเนื้องานนะคะ หรืองานคุณเปิดเผยไม่ได้ก็ได้นะคะ แล้วเรื่องนี้นะคะจะเกิดขึ้นประมาณช่วงปลายปลายเดือน นะคะ เอ่อมีโอกาสเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ เซ็นกับลูกค้า เซ็นกับงานใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็งานจะค่อนข้างหนักนะคะ ภาระเยอะเลยทีเดียว แถมเป็นเรื่องที่คุณเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้นะคะ หรือว่าจะไปแบบระบายความทุกข์ระบายความอะไรเงี้ยไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ คุณทำได้แค่แบบนั่งเงียบๆเก็บความลับของตัวเองไปนะคะ พูดอะไรไม่ได้มากนักนะคะ บางคนจะมีการเซ็นสัญญากับงานที่มันมีความลับค่อนข้างสูง นะคะ อ่าพูดกับใครไม่ได้แหละ แล้วงานเนี่ยงานใหญ่งานเยอะงานในระยะยาวซะด้วยซ้ำนะคะ เนื้องานบางเรื่องนะคะ เนื้องานบางเรื่องนะ คุณอาจจะต้องมี มีการแบ่งปันนะคะ หรือว่าแบ่งให้คนอื่นนะไปรับผิดชอบบ้างนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยนะคะ ด้วยความสิบไม้เท้าใบนี้ นะ ถ้าหากว่าคุณแบกต่อไปนะ บางทีมันคุณอาจจะประเมินกำลังตัวเองอ่ะดีเกินไป สุดท้ายระวังงานจะไม่เสร็จสักงานนะคะ เพราะว่าคุณไม่ยอมกระจายงานให้คนอื่นเลยได้นะคะ ใครที่กำลังจะมีเรื่องของการเปิดกิจการส่วนตัวอะไรใดๆ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ มีอะไรให้คุณต้องทำต้องจัดการเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวนะคะ บางเรื่องคุณก็รู้อยู่แล้ว แต่มีหลายเรื่องเลยทีเดียวที่คุณยังไม่รู้นะคะ เนี่ยก็คุณก็จะได้ได้มารู้ได้มาจัดการนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะคะ อันนี้เรื่องของการงานนะคะ ขอดูเรื่องการเรียนหน่อยนะคะ การเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Justice นะคะ Death นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะคะ อู้ใครที่เรียนสายหรือสาขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะคะ เอ่อ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสรรพากรก็ได้บัญชีก็ได้นะคะ หรือทางวิศวกรรมทางสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ระวังเรื่องของผลการเรียนไว้ให้ดีนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ ไม่ค่อยพอใจนะคะ หรืออาจจะมีการสอบตกเก็บคะแนนได้ไม่ดีนะคะ คะแนนไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอะนะคะ บางคนนะคะ เรียนสาขาวิชาอย่างที่อาจารย์ว่ามาอยู่แล้ว อาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่กับสาขาที่ตัวเองก็ไม่ชอบนะคะ หรือว่าคะแนนของคุณเกรดของคุณเนี่ยมันหมิ่นเหม่เต็มทีอะนะคะ มันจะทายมิทายแหล่นะคะ อันนี้ก็ต้องต้องดูแลบ้างพิเศษนะคะ หรือว่าถ้าถ้าหากว่าคุณอยากที่จะซิ่วอยากที่จะเปลี่ยนคณะเปลี่ยนสายการเรียนอะไรใดๆ เลือกใหม่ให้ดีๆ อย่าเลือกตามเพื่อน อย่าเลือกตามกระแสนะคะ หรือหรืออย่าเลือกเพราะว่าเฮ้ยถ้าไปเรียนอะไรที่มันแบบจับฉ่ายกว่านี้แล้วเรากลัวแบบสู้หน้าเพื่อนไม่ได้อย่านะคะ ให้เรียนในสิ่งที่เหมาะกับตัวเองและตัวเองชอบจะดีที่สุดนะคะ ไม่งั้นต่อให้คุณเปลี่ยนไปสาขาใหม่อะไรใหม่อะเดี๋ยวคุณก็จะไปเจอความเครียดความไม่โอเค เหมือนเดิมอีกได้นะคะ อันนี้รวมไปถึงสายการแพทย์ด้วยนะอ่าไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชหรือว่าทันตแพทย์สัตวแพทย์อะไรใดๆนะคะรังสีเทคนิคเทคนิคการแพทย์อะไรใดๆพวกนี้ก็อยู่ในข่ายด้วยนะคะ อ่าผลการเรียนค่อนข้างเครียดค่อนข้างน่ากลุ้มใจอยู่พอสมควรแม้แต่น้องๆที่เรียนสาขาอื่นนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณใช้เวลากับเรื่องของการเรียนการอ่านหนังสือเนี่ยเยอะมากนะคะแต่ปรากฏว่าผลของมันเนี่ยไม่ค่อยโอเคนักนะคะบางคนจะมีเรื่องของการคือผู้ใหญ่ไม่ค่อยกดดันแต่คุณจะกดดันตัวเองค่อนข้างสูงนะคะอืม ต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ การเงินช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงคะชาวกรกฎ การเงินนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะอ่าทำไมแสงดูสว่างจัง <laughs> ขออภัยนะคะ ขอปรับนิดนึง โอเค สำหรับการเงินของคุณนะคะ Ace of Pentacles นะคะ Knight of Wands แล้วก็ Queen of Pentacles เดือนนี้การเงินโอเคนะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ จะมีโชคลาภเข้ามายิ่งโดยเฉพาะเน้นๆช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะอาอาจจะไม่ได้เข้ามาก้อนใหญ่อะไรมากมาย แต่มองว่าแหมมันก็ดีต่อใจเนอะมันก็แบบ อ่า กินโอมากาเสะได้สักมื้อนะคะ หรือว่ากินบุฟเฟ่ได้สักมื้อนะคะ หรือว่าเอาไปต่อยอดลงทุนอย่างอื่นเนี่ยก็พอได้นะคะ เอาเป็นเงินเก็บกรุบกรุบกริบกริบนิดหน่อยเนี่ยก็พอได้เหมือนกันนะคะ เดือนนี้คุณจะขยันหาเงินมากเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วปลายเดือนนะนะคะ คุณก็จะเรียกว่าได้รับผลของมันนะคะ เรื่องของผลดอกดอกผลกำไรเรื่องของแบบเอ่อเรื่องของค่าตอบแทนอะไรต่างๆ เข้ามาแบบเต็มไม้เต็มมือ โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ การเงินโอเคเดือนนี้นะคะ จะมีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเน้นๆในช่วงกลางๆเดือนนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ สุขภาพร่างกายคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ มีอะไรต้องระวังไหม สุขภาพคุณแข็งแรงดีนะคะ แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนเหมือนกันให้ระวังโรคในอดีตโรคเรื้อรังนะคะ หรือโรคที่เคยหายไปแล้ว โรคที่เราเป็นสมัยเด็กๆอะไรเงี้ย โรคที่หายไปแล้วกลายกลับขึ้นมาเป็นได้อีกนะคะ บางคนจะติดโรคจากลูกๆหลานๆจากเด็กๆนะคะ น้องเป็นอะไรเราก็อาจจะติดน้องมาด้วยก็ได้นะคะ ประมาณนี้สำหรับสุขภาพ มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะ ความรักชาวกรกฎเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ โอเค มา มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดนะคะ ความรักคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แสงมันไม่ค่อยสม่ำเสมอขออภัยนะคะ <laughs> โอเค มา สำหรับเรื่องของความรักคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้นะ คนโสดนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ คุณได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ สิบดาบนะ แล้วก็ The Chariot นะคะ อ่ะ สำหรับคนโสดเดือนนี้ เอ่อ ดูท่าทางคุณจะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ความก้าวหน้า ความสำเร็จเป็นหลักนะคะ ถ้าอาจจะมีแอบชอบแอบปิ๊งใครบ้างเนี่ย เขาอาจจะอยู่ในแวดวงการงานหรือการเรียนของเราก็ได้นะคะ มีคนไกลมีต่างชาตินะคะ มาชอบคุณเหมือนกัน แต่ดูเหมือนความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาไม่ได้นะคะ เพราะโดยบทสรุปแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นสิบดาบนะ อืม นะคุณอาจจะไม่ชอบเขาหรือเขาอาจจะมีเหตุบางอย่างให้คุณน่ะไปคบกับเขาไม่ได้ก็ได้นะคะเดือนนี้ความรักยังไม่ค่อยสดใสแต่ดูท่าทางจิตใจคุณน่ะไม่ได้ไม่ได้ใฝ่ไม่ได้หมกมุ่นกับทางนี้สักเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างขออภัยค่ะเอาเป็นคนที่มีคนคุยก่อนละกันนะคะคนที่มีคนคุยความรักคุณจะเป็นยังไงคะ The Stars นะคะ Judgment นะคะแล้วก็ Three of Wands นะคะดูท่าทางคุณ คุณคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้อะกับคนนี้นะคะทักมาฉันก็คุยไม่ทักมาฉันก็เฉยๆเพราะว่าตัวคุณเป็น The Star มันเป็นความรู้สึกว่าฉันโสดแบบนี้ฉันก็แฮปปี้ดีนะคะไม่ได้ง้อที่จะมีคนอื่นนะสักเท่าไหร่หรอกนะคะช่วงนี้ดูแลตัวเองดูแลเรื่องงานเรื่องเงินแค่นี้ก็ไม่เหลือเวลาจะคิดอย่างอื่นละคนที่เข้ามาคุยกับคุณอยู่ตอนนี้ถามว่าคุณชอบเขาแบบชอบเขามากไหมอาจารย์มองว่าคุณก็แค่ประทับใจเขาในบางส่วนนะคะยังไม่ถึงกับอยากจะได้มาเป็นแฟนในขณะที่ทางทางคนคุยของคุณเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ปักใจว่าเขาจะว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเต็มร้อยหรอกนะคะมันก็จะมีจังหวะที่เดือนนี้นะคะเขาก็อาจจะไปเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้างนะคะอะไรบ้างคนนั้นทีคนนี้ทีบ้างนะคะเพราะว่าเขายังถือว่ากับเราอ่ะก็ยังไม่ใช่คนที่ใช่เต็มร้อยนะคะแต่ถามว่ายังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่ไหมมองว่าไพ่ judgment เนี่ยนะคะต่อให้หายไปก็จะกลับมานะคะแล้วบางคนนะคะชาวกรกฎคุณจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมาด้วยอาจจะเป็นคนคุยเก่าหรือแฟนเก่าก็ได้นะคะ มาต่อกันสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ High Priestess นะคะ Queen of Cups นะคะแล้วก็ Queen of Wands นะคะอู้ไพ่คนขึ้นมาเยอะแยะนะคะในความสัมพันธ์เดือนนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบอุ้ยผู้หญิงคนนั้นคนนี้ผู้ชายคนนั้นคนนี้ก็ได้แต่ว่า มันอาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องพี่น้องแม่นะคะอะไรแบบนี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้เช่นกัน คุณกำลังระแวง แต่ใดๆก็ตามทีคุณกำลังระแวงใครบางคนที่อยู่ใกล้ชิดแฟนคุณนะคะยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนของเขา นะคะไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่อนประเภทที่แบบมดแดงแอบแฝงพวงมะม่วงหรือเปล่านะคะมาแอบเนียนๆทำมาเป็นเพื่อนนะแต่จริงๆแล้วมันจ้องจะแย่งไหมคุณกำลังระแวงใครบางคนอยู่นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยแฟนคุณช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาว่างให้คุณสักเท่าไหร่นักนะคะความระแวงก็เลยพัฒนากลายไปเป็นความนอยในบางวันนะคะแต่ใดๆก็ดีเนี่ย ขออภัย ใดๆก็ดีความสัมพันธ์ของคุณก็ก็ยังคบกันดีอยู่นะคะ Queen of Cups มันมีเรื่องของเป็นเป็นเรื่องของการดูแลการเอาอกเอาใจนะคะการพยายามทำให้อีกฝ่ายรักเรานะคะก็ยังถือว่ายังคบกันดีอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขออภัยที่แสงไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ เน้นๆ คอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึง แม่นไม่แม่นอะไรยังไงมาเล่าให้กันฟังบ้างจะขอบคุณมาก พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย